ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจการใช้งาน Outliner นะฮะ ตัว Outliner เนี่ยนะครับก็ เป็นหน้าต่างที่อยู่ทางด้านนี้ นี่คือหน้าต่าง Outliner นะครับ หน้าต่าง Outliner ทำหน้าที่คล้ายๆ Layer แต่ จะไม่เหมือนกับ Layer ใน Photoshop หรือ Layer ใน Illustrator นะครับ เพราะว่า วัตถุที่เราใช้งานเนี่ยอยู่ในซีนพวกนี้ มันคือวัตถุที่อยู่ใน environment แบบ สาม มิติ ซึ่งการ ทำเป็น layer เป็นชั้นๆ มันไม่ make sense นะครับ ฉะนั้นแล้วมันจะเหมือนกับว่า เขาจะทำ layer ให้เหมือนกับมันอยู่ในกล่องอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะสังเกตมันจะมี รูปกล่องอยู่ สอง กล่องนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นกล่อง Scene Collection ก็คือทั้งหมดเลย ซึ่งมันไม่สามารถออกจากกล่องนี้ได้เลยนะครับ วัตถุพวกนี้ ยังไงก็จะต้องอยู่ในกล่องนี้ แต่กล่องเล็กอันนึงเห็นไหมครับที่ Collection กล่องนี้เป็นกล่องเล็กที่อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ กล่องแรก Scene Collection ก็คือเหมือนจักรวาลอ่ากล่องที่สองอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็น กล่องลังอ่าที่ล่องลอยอยู่ในจักรวาลอะไรแบบนี้ ทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างกล่องลังได้มากกว่า หนึ่ง กล่องนะครับ โดยการคลิกขวาที่ Outliner นะครับ กด New Collection นะครับ กล่องลังนี้มันจะเรียกว่า Collection เราสามารถดับเบิลคลิกได้ครับ เปลี่ยนชื่อมันได้ ณ ที่นี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มสองนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่ากลุ่มสอง กลุ่มหนึ่งผมอยากจะให้เป็นวัตถุที่ ทำหน้าที่เกี่ยวกับ post production ก็คือ Camera และ Lighting ส่วนกลุ่มสองจะเป็น Object นะครับ ผมก็เลือกมันตรงนี้แล้วก็ลากมันเข้ามายัดไว้ที่ กลุ่มสองนะครับ แบบนี้มันก็จะถูกแยกกลุ่มกันเอาไว้แล้วแบบนี้นะครับ ข้อดีกัน ข้อดีก็คือตัวกลุ่ม นะครับ มันสามารถที่จะ ติ๊กออกได้ แบบนี้เพื่อให้มันหายไป นะครับ ติ๊กกลับมากลับมาแบบนี้ นี่คือความสามารถใน Outliner นะ ถ้าเกิดมันอยู่ในกลุ่มมันก็สามารถที่จะ ทำตัวเหมือนเหมือนกันไปหมดได้ โดยการไป ปรับที่ตรงส่วนของกลุ่มที่ตรง head ของมันตรงนี้ โดยการเราแบ่งกลุ่มเอาไว้นั่นเองนะครับ Outliner เนี่ยนะครับ นอกจากมันแบ่งกลุ่มแล้วสังเกตมันจะมีทางข้างๆ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ อันนี้เป็น toggle นะครับ ก็คือการ ทำให้มัน มองเห็นในลักษณะต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็น visibility property นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถไปดูที่ตรง พารามิเตอร์เพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น restriction toggles นะครับ ตรงนี้ แต่ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่ม option ของ toggle ได้เป็น สอง อันนี้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ สอง อันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมี toggle เพิ่มมานะครับ สังเกตมันก็จะมีรูปลูกศรกับรูปหน้าจอแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ สี่ อันนี้มันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ก็ลูกศรนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กออกไป มันก็คือมันจะกำหนดให้ตัววัตถุที่ถูกติ๊กอันเนี้ยให้ disable ไว้เนี่ย คือไม่สามารถที่ select ได้เลยนั่นเอง แต่ถ้ากลับมาเราสามารถ select ได้ ลูกตาก็คือทำให้มันหายไป หายไปแต่ว่าฟังก์ชันการทำงานระหว่างกันยังอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนจอก็หายไปเหมือนกันนะครับ แต่ฟังก์ชันการทำงาน layer อะไรบางอย่างมันไม่ติดต่อกัน ต่อมาที่เป็นรูปกล้องนะครับ อันนี้คือการ render นะฮะ เราลองเปลี่ยนหน้า ทรี ดี Viewport ให้เป็นหน้ากล้อง อันนี้นะครับ ตัวนี้ เราลองกด Quick Render ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นใน Render เวลา Output แต่ถ้าเกิดเราให้ Cube ตัวนี้หายไป เราก็กดตรงนี้ออกไป มันไม่หายไปที่หน้าจอ Viewport นะ แต่มันจะไปหายไปตอนที่ Render Image เห็นไหมครับ หายไปเลย นี่คือการบริหารวัตถุนั่นเองนะครับ บางทีวัตถุบางตัวเราไม่ได้ต้องการให้มันโผล่ขึ้นมาตอน Render เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวช่วยอะไรบางอย่าง นั่นเองนะครับ นี่คือการใช้งานสิ่งต่างๆในหน้าต่าง Outliner Outliner เนี่ยนะฮะ นอกจากที่จะทำหน้าที่เป็นการแยกกลุ่มแล้วก็ทำหน้าที่ติ๊ก option เกี่ยวกับ visibility ต่างๆ ของวัตถุเราแล้วเนี่ย มันยังมีการแยกวิธีการแยกชนิดของวัตถุแล้วก็ไฟล์ในตัว Blender ด้วยหมวดต่างๆได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นแบบ View Layer นะครับ มันก็จะเห็นเป็นกลุ่ม ถ้าเกิดเป็นซีนมันก็จะเห็นเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในซีนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะแยกเป็นกลุ่มวัตถุชนิดต่างๆเอา ต่อมาก็จะเป็น video sequence ก็จะเห็นเป็นไฟล์วิดีโอ ถ้าเกิดเรามีการตัดต่อ Blender สามารถตัดต่อได้นะครับ อันนี้ Blender File ก็คืออะไรก็ตามที่เราเอาไฟล์มาจากภายนอก มันก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็จะเป็นพวกไฟล์ที่มาจากการสร้างด้วยตัว Blender เองอย่างพวกนี้นะครับ Material Data เอ พี ไอ นะครับ ก็จะเป็น Data ที่ตัว Blender รับค่าจากการเปลี่ยนแปลงจากการทำงานจากสถานการณ์ต่างๆของเราไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่มันหรือต่างๆ พวก Data พวกนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง นั่นเองนะครับ Library Override นะครับ ก็จะเป็น Library ที่ เราเอามาจากไฟล์อื่นนะครับ คล้ายๆการ Append แต่นี้จะเป็นลิงก์เดี๋ยวก็จะ เราจะได้รู้ในหัวข้อต่อไปเนาะนะครับ อ่า นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ Data ที่เป็น Data ภายนอกโดยแท้นะครับ ก็คือเป็น Data ที่ไม่ได้สร้างมาจาก Blender แล้วก็มันจะ บอกว่า Data บางตัวมัน miss ก็คือไม่ ได้เชื่อมกัน เวลาเรา เ, เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วมันมีอาการแบบว่าไอ้ไฟล์ตัวนี้ที่เคยมีอยู่มันหายไป ก็มาดูที่ตรงนี้ได้ แล้วก็ทำการแก้ไขลิงก์ได้ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะอาจอันนี้ก็อาจจะอธิบาย ด้วย บางทีมันอาจจะลึกนิดหน่อยนะครับ แต่แค่ไปแตะๆนิดหน่อยเพื่อให้เราเข้าใจอะไรในมุมกว้างมากขึ้นนะ นี่คือเรื่องของ Outliner นะครับ ก็จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งกลุ่มของวัตถุและก็ Data ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากตัว กลุ่มตัวนี้นะครับ ที่จะสร้างโดยการคลิกขวาแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะ สร้างโดยการกด เอ่อ M กด กด Ctrl M เอาใหม่ นอกจากที่เราจะสร้างกลุ่มด้วยการคลิกขวาที่ Outliner แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถ กด M นะครับได้ ในหน้าจอ ทรี ดี Viewport ก่อนอื่นเราต้อง select ก่อนนะครับ แล้วเรากด M ก็จะเป็นการ create collection หรือกลุ่มขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ ก็จะมีเกิดขึ้น ณ ที่นี้เนี่ยมันจะสร้างกลุ่มขึ้นมาพร้อมกับมันจะเอาวัตถุที่เรา select เนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เราสร้างใหม่ด้วยแบบนี้ นะครับ อันนี้เราอาจจะ ตั้งชื่อให้เข้ากับกลุ่มวัตถุนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็น post production นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ cube หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น cube สองเห็นไหมฮะ นะครับ นี่คือตัวกะ นี่คือตัวอย่างของการ สร้าง กลุ่มนะครับ ซึ่งควรที่จะตั้งชื่อให้มันเข้ากับกลุ่มของวัตถุที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆด้วย นี่คือการใช้งาน Outliner ครับผม